สวัสดีครับพบกับเรา เล่าเรื่องหลอนสองยาม เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ ต้องขออนุญาตเจ้าของเรื่องไว้ณที่นี้ด้วยกัน เป็นเรื่องเพื่อเตือนใจ และเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่คิดจะลองเข้าไป เกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์และมนต์ดำ วันนั้นหลังจากปล่อยกบเสร็จแล้ว ผมเลยโทรหาเพื่อนสนิทคนหนึ่ง ชื่อแน็ก เสียงพูดมันดูเศร้าๆผมเลยถามมันว่าเป็นอะไร มันก็บอก เพิ่งไปไหว้ศพน้องผู้หญิงคนหนึ่งมา เป็นคนรู้จักกัน ผมเลยถามว่าแล้วทำไมดูเศร้าขนาดนั้น สนิทกันมากเหรอ มันบอก ก็พอสมควร แต่น้องเขาเสีย เพราะว่าไปเกี่ยวข้องกับคุณไสย ไปทำเสน่ห์ใส่เขา พอรู้สึกผิด จึงมาปรึกษา แต่ก็ไม่ทัน เรื่องที่แน็กเล่าให้ผมฟังคือ ย้อนกลับไปเมื่อสองปีก่อน มีผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เข้ามาทำงานในบริษัทเดียวกัน ชื่อว่าเพลง เพลงเป็นคนหน้าตาปานกลาง สูง ผอม แขนขายาว ผิวขาว ก็ดูดีในระดับหนึ่ง เพลงเป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร เท่าที่รู้มา น้องเคยมีแฟน แต่ได้เลิกลากันไปแล้ว ในวันหนึ่ง บริษัทได้ให้แน็กออกไปพบกับลูกค้า โดยน้องเพลงติดไปด้วย หนึ่งในลูกค้าที่ไปพบ มีผู้ชายชื่อว่าแดน ซึ่งหน้าตาแดน ดียิ้มแย้ม มนุษยสัมพันธ์ดีมากกับทุกคน แน็กมันเห็นว่า น้องเพลงสนใจแดนมาก แววตาพึงพอใจ ก็เลยแซวว่าชอบเขาเหรอ เพลงไม่ตอบ ได้แต่ยิ้ม หน้าแดง ด้วยความเขินอาย แล้วพอแน็กไปคุยงานกับแดนเสร็จ พอเดินกลับมา ก็มองหน้าเพลง แล้วถอนหายใจเบาๆ บอกว่า แดนมีครอบครัวแล้วนะเพลง พี่ว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเลย เพลงก็สีหน้าเศร้าลงอย่างเห็นได้ชัด หันไปบอกแน็กว่า พี่พอไปขอเฟซเขาได้ไหม หนูอยากติดตามเขาก็พอ แน็กก็เดินหายไปสักพัก แล้วกลับมาพร้อมกับกระดาษใบหนึ่ง ซึ่งในนั้นเขียนชื่อเฟซแดนไว้ให้ เพลงดีใจมาก แล้วรีบไปกดค้นหา แน็กได้แต่มองหน้าน้องอย่างเห็นใจ ผ่านไปหลายวัน มีคนที่ทำงานใกล้กันกับน้องเพลงมาบอกแน็กว่า เดี๋ยวนี้เพลงมันแปลกๆ ชอบเปิดดูพวกของขลัง คาถาอาคมบ่อยมาก และพวกเสน่ห์มัดใจนี่บอกว่าเลยเยอะมากๆ พอถามว่าจะไปทำใส่ใครเหรอ ก็มองหน้าแบบเคืองๆ ด้วยความสนิทและเป็นห่วง แน็กมันก็ไปหาเพลงที่โต๊ะทำงาน แต่น้องไม่อยู่ น่าจะไปเข้าห้องน้ำ มองดูโน้ตบุ๊กที่ปิดหน้าจอลงแต่ไม่สนิท เลยเปิดขึ้นมาก็ตกใจ มันคือเว็บที่รับทำคุณไสยเสน่ห์ โดยหมอผีเพื่อนบ้าน รับประกันผลแน่นอน แน็กคว่ำหน้าจอลงแล้ว เพลงกลับมาพอดี เพลงถามแน็กว่า พี่มาหาหนูมีงานอะไรหรือเปล่าคะ แน็กก็หน้าตึงบอก พี่รู้นะ เรากำลังคิดจะทำอะไร ไม่ว่าจะทำกับใคร มันคือบาปกรรมที่มหันต์มาก แล้วมันอาจพบจุดจบที่น่ากลัวก็ได้ เพลงบอกไม่มีอะไร หนูแค่ดูเฉยๆ จังหวะนั้นพอดี มีคนมาเรียกแน็ก บอก คุณแดนมาคุยเรื่องงาน พูดจบ แดนก็เดินเข้ามา เห็นเพลง ก็บอก น้องคนนี้น่ารัก เพลงก็ยิ้มแล้วพยักหน้าให้ แล้วอาทิตย์ต่อมา เพลงขอลางานสี่วัน โดยไม่บอกว่าจะไปไหน แต่หลังจากกลับมาแล้ว เพลงเหมือนจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคน เริ่มแต่งหน้า ปล่อยผม ใส่เสื้อผ้าวับวับแวมแวม จนแน็กแซวว่า ไปเข้าคอร์สนางแบบมาเหรอ เพลงได้แต่ยิ้มให้แน็ก แต่วันนั้น ตอนเที่ยงแดนมาที่บริษัท แน็กมันก็แปลกใจ เพราะว่าไม่ได้นัดคุยงานไว้ แต่คำพูดของแดนคือ มาหาน้องคนนั้น ชื่อเพลง จะพาไปกินข้าวและเที่ยวห้าง แน็กก็พูดว่า อะไรคุณมีครอบครัวแล้วนี่ แดนบอกภรรยาผมไปเมืองนอก อีกหลายวันกว่าจะกลับมา แล้วคุณอย่าไปบอกเรื่องนี้กับใครนะ เสียงส้นสูงเดินมาจากด้านหลัง แน็กหันไปดู ก็เห็นเป็นน้องเพลง ที่เดินมาพร้อมส่งรอยยิ้มให้แดน แน็กก็งุนงงในใจคิดว่า อะไรกันวะ ไปแอบคุยกันตอนไหน มีประโยคหนึ่งที่แดนพูด แล้วแน็กตกใจคือคำว่า ไปกันเถอะที่รัก ลางานแล้วใช่ไหมวันนี้ เพลงเดินมาหาแดน แล้วแดนก็โอบเอว พากันเดินออกไป พอทั้งคู่ลับสายตาออกจากบริษัทไป ก็มีรุ่นพี่ที่ทำงาน ผู้หญิงเดินเข้ามาข้างแน็ก บอกว่า ยุคสมัยนี้ คนมันไม่กลัวบาปกลัวกรรมเลยนะ กล้าทำผิดศีลธรรมอย่างเปิดเผย แต่แน็กบอกว่าไม่ใช่พี่ เหมือนแดนเขาจะโดนของมากกว่า เพราะปกติคุยงานกัน คุณแดนเขาบอกว่าเขารักครอบครัวมาก แต่นี่มาเรียกเจ้าเพลงว่าที่รัก มันมากเกินไปแล้ว พี่ผู้หญิงคนนั้นหันมามองหน้า กอดอกแล้วครุ่นคิด ถามว่ายุคนี้ยังเชื่อเรื่องนี้อยู่หรือเปล่า ว่าของแบบนี้มีจริง แล้วต่อมาไม่นาน แน็กได้ข่าวว่า แดนกำลังจะหย่ากับภรรยา เพื่อจะมาอยู่กับเพลงที่คอนโด เท่าที่สังเกตดูตอนนี้ แดนหน้าตาอิดโรย หมองคล้ำ ปากดำ ซูบผอมลงมาก เวลาคุยงาน ลมหายใจก็เหม็น ราวกับซากศพ แน็กจึงไปถามเพลงว่า ไปทำอะไรไม่ดีมาหรือเปล่า เพลงก็บอกหรือไม่ได้ทำอะไร แค่หนูเปลี่ยนการแต่งตัวให้สวยขึ้นแค่นั้น แน็กได้แต่เก็บความสงสัยไว้ แต่ไม่นานเพลงก็เข้ามา บอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วย แน็กก็ถามเรื่องงานหรือเปล่า เพลงบอกว่าพี่จะเกลียดหนูหรือโกรธหนูก็ได้ แต่ตอนนี้หนูไม่ไหวแล้วจริงๆ แน็กเลยถามเพลงว่าเกิดอะไรขึ้น จนจับใจความว่า เพลงแอบไปทำเสน่ห์ใส่แดนจริงๆ เพราะชอบและรักเขามาก จนอยากได้มาไว้ครอบครองเพียงคนเดียว โดยเอาวันเดือนปีเกิดและรูปแดนในเฟซ ไปปริ้นให้หมอทำเสน่ห์ที่ประเทศเพื่อนบ้านทำให้ แน็กเลยถามว่าตอนลางานไปสี่วันนั้นใช่หรือเปล่า เพลงได้แต่นั่งก้มหน้าน้ำตาคลอแล้วบอกว่า หมอผีมันให้หนูนุ่งผ้าถุงเข้าไปทำพิธีกับมันสองคน ท่องคาถาภาษาอะไรหนูก็ไม่รู้ น่ากลัวมาก แล้วเอาผ้าแดงมาปูให้หนูนอนหงาย จากนั้นมันก็ อย่าบอกนะว่ามันให้มีอะไรกับมัน เพลงก้มหน้าร้องไห้แล้วพูดว่า ใช่ มันให้หนูมีอะไรกับมัน แต่ก่อนจะมีอะไรกัน น้ำกามที่มันออกมาจากตรงนั้นของหนู มันเอาไปใส่ขวดแก้วเล็กๆ แล้วมันก็เป่าลมใส่หนู อารมณ์เปลี่ยว หนูขึ้นมาก มันทำอะไรหนูไม่รู้ตัวเลย พออีกวันหนึ่ง มันเรียกหนูเข้าไปหา แล้วยื่นผ้าสีแดงเล็กๆ เท่าผ้าเช็ดหน้าให้ บอกว่า ผ้ารองนอนเสพสม มีน้ำกามเปื้อนอยู่ เอาวางไว้ใต้หมอน ตอนเขานอน แล้วยื่นขวดแก้วเล็กๆ มีน้ำขุ่นๆเหนียวๆอยู่ บอกว่าคือน้ำกามกำหนัดของเจ้าเอง หมอผีมันบริกรรมคาถาใส่แล้ว บอกว่าเอาไปผสมน้ำให้มากๆ แล้วหยดใส่น้ำหรือทุกอย่างที่เขากิน สุดท้าย ยื่นหุ่นดินเหนียว สีดำ เท่าฝ่ามือ มัดด้วยเส้นผมยาวๆ หงิกหงิกงองอ มันคือหุ่นตัวแทนเขา และเจ้าเอง มัดไว้ด้วยเส้นผมผีตายโหง เอาไปฝังไว้ในบ้านมัน กลับไปมันจะหลงรักเจ้า หัวปักหัวปั๊มแน่นอน พูดแล้วมันก็หัวเราะ เป็นอย่างหมอผีมันว่า ทันทีที่เพลงกลับมา แดนก็ทักข้อความ Messenger แล้วโทรมาบอกว่า ว่างไหม อยากเจอเพลงในวันนั้นทันที แดนรับเพลงไปเที่ยวกอดจูบอย่างรักใคร่ เพลงเลยออกอุบายว่าพาไปบ้านเขาหน่อยสิ แล้วบังเอิญ ภรรยาของแดน ไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาลพอดี พอไปถึงบ้านแดน สบโอกาสเพลงก็จัดการฝังหุ่นนั้นทันที และแดนขอให้เพลงแต่งตัวเซ็กซี่หน่อย นั่นจึงเป็นสาเหตุให้เธอเปลี่ยนการแต่งตัว แดนหาเรื่องทะเลาะกับภรรยาทุกวัน แล้วแอบมานอนมามีอะไรกันกับเพลงทุกวัน เพลงได้เอาผ้าแดงเปื้อนน้ำกาม ก็เอาไว้ใต้หมอน และน้ำคร่ำ ก็ผสมน้ำข้าวทุกอย่างให้แดนกินทุกวัน แน็กถอนหายใจ แล้วมองหน้า บอกว่าพี่เตือนแล้วใช่ไหม อย่าทำแบบนี้ เพลงเงยหน้า ตาแดงก่ำ บอก หนูรักเขา อยากได้เขามาครอบครอง แต่ตอนนี้ ไม่ได้มีแค่หนูที่อยากได้เขา แน็กก็งงว่าหมายถึงใคร ขณะที่แน็กกำลังจะถาม เพลงเลิกคอเสื้อออกให้ดู ปรากฏว่า มีรอยแดงๆคล้ายนิ้วมือ ที่มีเล็บยาวมากบีบคอ แน็กถามว่านั่นมันคืออะไร เพลงบอกว่า อาทิตย์ก่อน หลังจากมีอะไรกันเสร็จ หนูตื่นขึ้นมากลางดึก เพื่อไปเข้าห้องน้ำ หนูได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะข้างหู พอกำลังจะออกมา หนูมองในกระจกที่ตรงกับห้องน้ำ มีผู้หญิง ผมเผ้ายุ่งเหยิง ฟันมีเขี้ยว เอามือมาปิดปากหนู แล้วพูดว่า กูเห็นพวกมึงทำอะไรกัน ดูมี กูขอทำบ้างสิ หนูก็พยายามจะส่ายหน้า ตัวสั่นเทาด้วยความกลัว แล้วมันก็พูดต่อว่า กูจะเอาร่างมึงนี่แหละ มีอะไรกับมัน ถ้ามึงไม่ยอมกู กูจะกินข้างในมึงจนตาย แล้วความรู้สึกคือ ก้อนดำๆพุ่งเข้าดวงตา จากนั้นหนูก็ไม่ได้รู้สึกตัวอีกเลย จะรู้ตัวอีกทีก็คือ ตอนเช้าฟ้าสว่างแล้วเท่านั้น พอแสงตะวันลับฟ้า ผีตายโหงพายก็มายึดร่างหนู เสพสมกับพี่แดนทุกค่ำทุกคืน แน็กเลยบอกว่า เดี๋ยวพี่จะหาทางช่วยแล้วกัน พอแน็กกลับบ้านไปคืนนั้น ภรรยาของแน็กบอกว่ามีผู้หญิงหน้าตาน่ากลัว มายืนชี้หน้าใครก็ไม่รู้อยู่หน้าบ้านของเรา พอแน็กไปดู ก็เห็นว่าเป็นผู้หญิงจริงๆยืนชี้หน้าแววตาอาฆาต แล้วหันหลัง เดินหายไปกับความมืด แต่หลังจากวันนั้น เพลงก็ไม่มาทำงานอีกเลย เลยติดต่อไปหาแดน ปรากฏว่าทางบ้านแดนบอกตอนนี้เขาอยู่ที่โรงพยาบาลประสาท สมองเลอะเลือนจำอะไรไม่ได้เลย แน็กเลยเล่าเรื่องราวให้ภรรยาของแดนฟัง ภรรยาแดนก็ไปขุดเจอหุ่นที่ฝังไว้ ก็เจอจริงๆ จึงเอาไปให้พระเผาทำลาย แน็กถามภรรยาแดนว่าจะทำยังไงกับน้องเพลง ภรรยาแดนพูดกลับมาว่า น้องเขาได้รับผลกรรมนั้นแล้ว ความฉันรู้ว่าแดนโดนทำของเสน่ห์ใส่สักพักแล้ว และก็สืบจนรู้ว่าเป็นน้องคนนั้นที่ทำของใส่สามีตนเอง และกำลังจะพาเขาไปแก้แต่ไม่ทัน การที่เขาได้รับสิ่งสกปรกของต่ำเข้าสู่ร่างกายและจิตใจมานาน มันถอนยากแล้ว ส่วนน้องคนนั้นเดี๋ยวคุณจะรู้เอง วันต่อมามีเพื่อนที่ทำงานมาบอกว่า แน็กรู้หรือยังว่าน้องเพลงเสียแล้วตั้งแต่เมื่อวาน แน็กก็ตกใจ ถามว่าเพลงเป็นอะไรถึงเสีย เพื่อนที่ทำงานเล่าให้ฟังว่า เพลงตายในสภาพเปลือยกายในห้องน้ำที่คอนโด คล้ายกับช่วยตัวเอง จนช็อก หัวใจวาย ตาเหลือกถลน น้ำตาไหล แต่ปากยิ้ม ตายแบบแปลก น่าขนลุกมาก วันที่ไปงานศพเธอ แน็กได้แต่ถอนหายใจ คิดในใจว่าบุญใดที่มีเคยทำ พี่ยกให้เพลง ขอให้พ้นทุกข์ไวๆนะ สุดท้ายแน็กมันบอกผมว่า ยุคสมัยนี้คนยังไปพึ่งสิ่งของแบบนี้กันอีก เทคโนโลยีก้าวหน้า แต่จิตใจคนกลับต่ำลงทุกวัน การได้ความรักจากความชั่วร้าย ทำยังไงก็ต้องได้รับกรรมสักวัน ไม่ช้าก็เร็ว หากวิญญาณน้องเพลงรับรู้บุญใดที่พี่เคยทำที่พี่ขอ แบ่งให้น้องพ้นจากความทุกข์ทรมานเช่นนี้ ขอขอบคุณเจ้าของเรื่อง จากสมาชิกเฟซบุ๊กท่านหนึ่ง